เป็น 3 เดือนที่ยาวนานของอาร์เซนอลจริงๆครับสำหรับการรอคอยบูกาโยซาก้าปีกตัวเก่งที่เจ็บหนักพักยาวด้วยอาการแฮมสตริงและต้องเข้ารับการผ่าตัดไปเมื่อปลายปีก่อนโดยช่วงที่เจ้าบีไม่อยู่ต้องยอมรับว่าเกมรุกอาร์เซนอลโดยเฉพาะริมเส้นฝั่งขวานี่ลดประสิทธิภาพความอันตรายลงไปเยอะและถึงแม้มิเกล อาร์เตต้าจะพยายามส่งกาเบรียลมาเตเนลี่หรืออีธานเอ็นวาเนรี่ลงไปแก้ขัดแต่ก็ไม่มีใครทดแทนซาก้าได้จริงๆสักคนนึกภาพแม้จะเจ็บหนักไป 3 เดือนพลาดลงสนามไปเกือบ 20 นัดแต่สถิติ 10 แอสซิสต์ของปีกทีมชาติอังกฤษยังคงรั้งอันดับ 2 พรีเมียร์ลีกเป็นรองแค่โมซาลาห์แถมตัวเลขการมีส่วนร่วมกับประตูก็ยังสูงสุดในทีมไม่มีใครแซงได้หลักฐานทางสถิติดังกล่าวคือเครื่องยืนยันได้เห็นภาพว่าทำไมเดอะกันเนอร์สโคตรจะคิดถึงบูกาโยซาก้าหลายคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าหากซาก้าไม่เจ็บหนักพักยาวซะก่อนอาร์เซนอลมีลุ้นไปไกลกว่านี้แน่ๆอย่างไรก็ตามหลังรอคอยกันมายาวนานที่สุดแล้วเจ้าบีก็หายเจ็บพร้อมมีกำหนดกลับมาลงสนามศึกพรีเมียร์ลีกเกมอาร์เซนอลเปิดบ้านพบฟูแล่มหลังพักเบรกทีมชาติครับโดยแมตช์เมื่อคืนซาก้าเริ่มต้นออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองก่อนที่นาที 66 มิเกล อาร์เตต้าจะตัดสินใจส่งปีกตัวความหวังลงสนามแทนเอ็นวาเนรี่ภาพต่อเนื่องจังหวะยืนรอเปลี่ยนตัวเด็กปืนพากันต้อนรับนักเตะขวัญใจอย่างอบอุ่นพวกเขาลุกขึ้นปรบมือส่งกำลังใจให้ซาก้าลั่นเอมิเรตส์สำหรับบูกาโยซาก้านี่คือการ comeback ลงเล่นเกมแรกในรอบ 101 วันถือเป็นการบาดเจ็บยาวนานที่สุดนับตั้งแต่เจ้าตัวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ที่ทำเอาหายคิดถึงและไม่ต้องรอนานคือเพียง 7 นาทีให้หลังอาร์เซนอลได้โอกาสเปิดเกมรุกมาทางกลับซ้ายโดยที่มิเกลเมเรโนเปิดบอลเข้าในมาตินเนลลี่ดีดต่ออีกจังหวะแล้วก็เป็นซาก้าโหม่งเข้าฮอสจอพาทีมขึ้นนำ 2-0 นี่คือการ comeback ดีที่สุดเท่าที่นักเตะหายเจ็บกลับมาคนหนึ่งจะทำได้ช่วงเวลาสุดชื่นมื่นแบบนี้ถ้าซาก้าได้ลองบราวนี่คิวบ์เดอะโมเมนต์นี่เชื่อว่าเจ้าตัวคงฟินขึ้นไปอีกแค่ inbox มาที่เดอะโมเมนต์แล้วมาฟินกับบราวนี่คิวบ์เนื้อแน่นหนึบไปด้วยกันครับท่ามกลางเสียงเฮจากเดอะกุนเนอร์สหลังส่งบอลซุกตาข่ายซาก้าวิ่งไปฉลองกับเพื่อนร่วมทีมแถวมุมธงหากแต่โมเมนต์น่าชื่นชมต่อจากนั้นคือเจ้าบีไม่ลืมวิ่งไปซุมมานั่งสำรองเจ้าบ้านก่อนจะเดินไปสวมกอดแซมวิลสันเฮดโค้ชด้านสมรรถภาพทางกายของอาร์เซนอลเพื่อเป็นการขอบคุณที่ดูแลรักษาอาการบาดเจ็บตัวเขาเป็นอย่างดีตลอด 3 เดือนที่ผ่านมาครับถ้าสังเกตจังหวะซาก้าพุ่งไปกอดวิลสันนี่ทำเอาบรรดาสตาฟทีมแพทย์ที่อยู่ตรงนั้นยิ้มแก้มปรีไปตามๆกันบูกาโยทำให้บรรยากาศในสนามคึกคักและ energy ของทีมก็พุ่งขึ้นชัดเจนการกลับมาของเขาคือเรื่องยอดเยี่ยมมากๆอีกอย่างเป็นโมเมนต์ที่สวยงามเมื่อคุณได้เห็นว่าทุกคนรักบูกาโยมากแค่ไหนผมประทับใจปฏิกิริยาของเขาหลังยิงประตูได้นะทันทีที่โหม่งบอลซุกตาข่ายบูกาโยก็วิ่งมาขอบคุณนักกายภาพบำบัดรวมถึงทุกคนที่มีส่วนร่วมในการฟื้นฟูร่างกายของเขาจนกลับมาลงสนามได้อีกครั้งภาพที่เกิดขึ้นบอกคุณได้เลยว่าบูกาโยเป็นคนแบบไหน นี่คือเหตุผลว่าทำไมแฟนอาร์เซนอลถึงได้รักนักเตะคนนี้ มิเกล อาร์เตต้ากล่าวถึงลูกทีมคนสำคัญหลังจบเกม ก็อย่างที่อาร์เตต้าบอกเลยครับสำหรับนักเตะที่ยิงได้ทันทีหลังกลับมาจากอาการบาดเจ็บ น้อยครั้งมากๆที่เราจะเห็นพวกเขาวิ่งไปดีใจกับทีมแพทย์นักกายภาพข้างสนาม แต่บูกาโยซาก้าเลือกทำแบบนั้น เพราะหลังส่งบอลซุกตาข่าย บุคคลกลุ่มแรกๆที่เจ้าบีนึกถึง คือบรรดาคนเบื้องหลัง ผู้คอยช่วยเหลือดูแลกันมาในช่วงเวลายากลำบากตลอด 3 เดือนเต็ม โมเมนต์ดังกล่าวยืนยันความน่ารักของซาก้า ที่เสมอต้นเสมอปลายมาตลอด ตั้งแต่ดาวรุ่งเป็นยังไง ปัจจุบันขึ้นมาเป็นเดอะแบก key man สำคัญของทีมก็ยังเป็นแบบนั้น ถึงตรงนี้นอกจากภาพความประทับใจในเกมเมื่อคืน อีกเรื่องที่ทำเด็กปืนใจชื้นขึ้นมาหน่อย คือบูกาโยซาก้ากลับมาได้ถูกที่ถูกเวลาสุดๆสำหรับอาร์เซนอลพวกเขากำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลทั้งพรีเมียร์ลีกที่ตามหลังจ่าฝูง 9 แต้ม แต่ในทางทฤษฎียังพอมีลุ้น ส่วนบอลยุโรปทะลุมาถึงรอบ 8 ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต้องเจอของหนักอย่างเรอัลมาดริด และถึงแม้เกมกับฟูลแลมจะเสียนักเตะแนวรับตัวหลักอย่างมากันเยสและทิมเบอร์ แต่อย่างน้อยการได้ซาก้ากลับมาและยิงเรียกความมั่นใจได้เลยตั้งแต่นัดแรก ก็น่าจะเพิ่มความอันตรายให้เกมรุกที่ตื้อตันมาพักใหญ่ได้ไม่น้อย เชื่อว่าโค้งสุดท้ายสถิติทั้งยิงทั้งจ่ายของปีกขวาปืนใหญ่ ที่ค้างอยู่ 10 ประตู 14 แอสซิสต์เตรียมกลับมาบวกเพิ่มรันต่อเนื่องได้เลย ที่สุดแล้วก็ถือว่าสมการรอคอยครับสำหรับการกลับมาของเจ้าบี หายไป 3 เดือน เด็กปืนโคตรคิดถึงนายบูกาโยซาก้า